อันนี้นะครับยกเครื่องลงมาแล้วนะครับ ฝาสูบนะครับก็ วาล์วก็ยังไม่รั่วนะครับแต่ลูกสูบนะครับปลอกสูบเป็นรอยนะครับ ลายหมดเลยนะครับนี่ครับแล้วก็ลูกสูบนะครับ ลูกสูบลายนะครับนี่ครับ การสูบเสียนะครับ แล้วก็คว้านลูกใหม่ อันนี้ก็ น่าจะเคยรื้อผ่ามาแล้วนะครับ รอยน็อตเย็นเลยใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับยิงออกนะครับตัวนี้ ก็ระบบฝั่งชุดคลัตช์ก็ไม่เหมือนใครนะครับอ่าชุดคลัตช์ก่อนก็ได้ <coughs> เดี๋ยวดูชุดคลัตช์กันครับเพื่อนๆฝากกด subscribe กดถูกใจด้วยนะครับอยากให้รื้อรถรุ่นไหนบอกได้เลยนะครับเพราะว่าที่ร้านรื้อทุกรุ่นเลยนะครับ เหลือแต่ฮาร์เลย์ยังไม่ได้รื้อครับฮาร์เลย์ เอาพวกบิ๊กไบค์นะครับยังไม่รื้อเพราะว่ายังไม่มีที่จอดตอนนี้ อันนี้เปิดฝาคลัตช์ออกนะครับ ฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ฝาจานไฟกับล้อแม่เหล็กจานไฟแล้วก็โซ่เราลิ้นนะครับที่ต้องเอาออก มาดูฝาคลัตช์ดีกว่าฝาคลัตช์อะเยอะอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ กินน็อตอยู่
อ่าถอดเบอร์สิบออกก่อนยิงเบอร์สิบออกก่อน ถอดเบอร์สิบออกก่อน เดี๋ยวดูคลัตช์กันเพื่อนๆ Spark ใครยังไม่เคยเห็นนะครับดูไว้เลย
เรียบร้อยแล้ว
เอาละครับ ทีนี้ก็จะเคาะฝาเติมน้ำมันเครื่องออกนะครับค้อนเคาะออกได้เลย
เดี๋ยวนะต่อ
ดูฝั่งคลัตช์กันครับใครยังไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยผ่ารุ่นนี้ มาแล้วจ้า เดี๋ยวดูด้านในกันครับผม ดูด้านในกันนะครับ เอาละ ใกล้จะออกแล้วนะครับ ลุ้นลุ้นนี่ดูด้านในครับเฟืองคันสตาร์ทนะครับ นี่ถ้าเป็นของพวกเวฟมันอยู่ด้านในนะอยู่แข้งกลาง Spark อยู่แข้งฝั่งคลัตช์นะครับเฟืองคันสตาร์ทนะครับแล้วก็ระบบคลัตช์เป็นอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนของเวฟร้อยร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าเวฟร้อยที่เราผ่าประจำเฟืองคลัตช์มันจะอยู่ด้านในไอ้ถ้วยเนี่ยมันจะกลับออกมาแต่ว่า Spark เนี่ยคลัตช์อยู่ด้านในครับเฟืองแหงนขึ้นมาแทนสลับกันหมดเลยนะครับแล้วก็ของเวฟกดคลัตช์ด้านเนี้ยคลัตช์จะคลายครับต้องดันเข้าคลัตช์จะคลายถึงจะมีรอบเกียร์ว่างเบิ้ลได้แต่เนี้ยต้องกดแล้วดันออกอ่ะถอดนี้ต่อเลยครับ
เหลี่ยม
อันนี้แต่งซิ่งมาแล้วนะครับหกเหลี่ยมแท่นคว้านเลยเพราะปกติจะเป็นน็อตเบอร์แปดนะครับลูกค้าแต่งซิ่งมาแล้วนะครับใช้เป็น เอ่อหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมมานะครับนี่เห็นเห็นเลย ก็จะขันง่ายหน่อยนึงแต่ขันลำบากนะครับ ถ้าเป็นน็อตเบอร์แปดก็ตัวทียิงได้เลยนะครับถ้าอันนี้ก็จะขัน ขันง่ายรูดยากนะครับแต่ว่าขันยากงงแล้วนะครับ ไอโอกาสรูดอะรูดยากแต่ว่าจะขันลำบากนะครับนี่ครับต้องค่อยๆใช้ประแจ L ขันนะครับ อ่าหลุดหมดแล้วครับทีนี้ก็ปั่นเลย สปริงคลัตช์นะครับตัวเล็กมากเลยรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้คลัตช์ห้าแผ่นนะครับ ใช้สปริงเล็กได้นะครับ Spark เอ็กซ์ วัน อะไรพวกเนี้ยคลัตช์ห้าแผ่นนะครับ แล้วก็ใช้สปริงตัวเล็กแบบเนี้ยนะครับมันก็ลดกำลังกดที่สปริงนะครับเพิ่มแผ่นคลัตช์ขึ้นมาคลัตช์ก็เอาอยู่ไม่ลื่น แผ่นคลัตช์แต่งสปริงคลัตช์แต่งรุ่นนี้มีขายมีจำหน่ายนะครับใครสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ Spark ก็รับทำนะครับ อันนี้ก็ เดิมแคมก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบบวกอะครับ ก็เป็นรถสเต็ป touring นะครับอันนี้นะครับ จี พี เอส ก็อยู่หนึ่งร้อยสามสิบละครับรุ่นนี้ครับสบายๆนะครับ อ้าวไวๆหน่อยทิศ <laughs> คนขันจะหลับครับ
มันได้เรื่อยๆมันได้เรื่อยๆ
ใบไม่ถึงครับวันนี้ใบไม่ถึงนะครับ <laughs> มันลื่นนะครับอ่าหลุดแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับอย่างงงเลยครับต้องถ่ายไว้ก่อนเลยกลัวประกอบผิดนะครับไม่ใช่อะไรครับเพื่อนๆกลัวประกอบผิดครับ <laughs> อ่าตัวที่สองหลุดแล้วนะครับ นี่ครับถอดออกมาทีละตัวนะครับถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะเป็นแผ่นกดใช่ไหมเวฟร้อยจะเป็นแผ่นกดสี่ตัวดันสปริง นะครับไอ้นี่เป็นน็อตแยกออกมานะครับ แผ่นกดไม่ใช้ครับใช้สี่รูสี่ขากดเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดมากครับรุ่นนี้ หรือยากไหมไม่ยาก
นี่ครับจะไม่เคยเลอะ
หรือไม่ยากแต่ไม่เคยรื้อนะครับผมจำได้เลยสงกรานต์ปี ห้าสี่ห้าห้าเนี่ยแหละสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ ผมนั่งทำทั้งวันเลยรุ่นเนี้ย ประกอบไปแล้วใส่เกียร์รถไม่วิ่งนะครับโอ้โหปวดหัวเลยตอนนั้นนะครับ รถวิ่งถอยหลังนะครับ <laughs> อ่านี่ดึงออกมานะครับดูด้านในนะว้าย นี่ครับด้านในเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มีลูกปืนอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับนี่เราก็ใส่เข้าไว้ที่เดิมอย่างนี้ก่อนนะครับอ่าเราจะได้จำมันได้ง่ายนะครับ ดูแผ่นคลัตช์นะครับ นี่แผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ซิ่งนะครับเอาออกหมดเลย
ไล่แผ่นจังอะ
มีห้าแผ่นนะครับแผ่นคลัตช์นะครับแผ่นเหล็กสี่แผ่น
สปริงกระเด็นไปแล้ว
นะครับ เยอะมากเลยครับรุ่นนี้เยอะเท่าโซนิกเลยนะครับ ก็เอาออกมาก่อนนะครับ อ้าว ติดอะไรอ่ะนี่ครับต่อไปยิงน็อตเลยสิบเก้านะครับ กับสิบเจ็ดนะครับ
สปริง สิบเก้าล้อ
นี่ครับ ชุดคลัตช์ครับ ระบบนี้งงมากนะครับ งงจริงๆนะครับ รื้อครั้งแรกผมยังงงเลยนะครับอันนี้ดีว่ารื้อบ่อยครับอ่ะ นี่ครับอ่ะอ่านี่ครับ กดเลย พอ จับไม่อยู่นะครับ มันแรงมากมันแรงมากนะครับ เดี๋ยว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 เราใช้ผ้านะครับอ่ะ อ้าว อ้าว อ้าวพอ จับไม่อยู่นะครับโอ้โหมันแรงจริงๆ <laughs> จะหาอะไรขัดก็ไม่ได้เดี๋ยวมันดันหักเลยแหละนะครับไอ้พวกเนี้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะกดเข้าก่อน ต้องให้มันหนืดๆนะครับ อ่ะเอาออก บล็อกไฟฟ้าเลย ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแล้วนะครับมันหมุนตามครับแรงบิดแรงบิดมันน้อย นะครับเราจะใช้บล็อกไฟฟ้านะครับบล็อกไฟฟ้าเนี่ยแรงบิดมัน ขนาดแรงบิดอะนิวตันเมตรวัดกันอะมันเยอะกว่าเกือบสองเท่าเลยเดี๋ยวดูนะตัวนิดเดียวนะครับ แต่ว่าแรงบิดเนี่ยโอ้โหเยอะมากครับ ไอ้บล็อกสี่หุ่นแบบนี้ขันล้อรถยนต์สิบล้อไม่ออกนะครับไอ้เจอบล็อกตัวเล็กผมไปเนี่ยขันหลุดหมดนะครับ ยกเว้นน็อตที่ออกมาเป็นสนิมนะครับขันไม่หลุดนะครับแต่ถ้าน็อตแบบนี้นะครับมันบิดออกหมดเลยเดี๋ยวดูกันอ่ะ ดูว่าผิดทางถูกทางก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยครับเห็นไหม แรงบิดมหาศาล <laughs> บล็อกลมนี่ปั๊มตัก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 กินไฟไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับเจอบล็อกไอไฟฟ้าผมเนี่ย แรงบิดสูงสุดเลยครับที่ผมซื้อมาเนี่ยยิงออกง่ายเลยนะครับอ่ะดูตัวหน้าตัวหน้าก็เหมือนกันนะครับ หลุดหมดเห็นไหมครับโอ้โหโคตรแรงเลย ต่อไปก็เอาถ้วยคลัตช์ออก นะครับนี่มีแหวนพับด้วยนะครับกันน็อตคลายนะครับถ้วยคลัตช์ด้านในเป็นบูททองเหลืองเห็นไหม อ่าแล้วก็มีบูทตัวยาวหนึ่งตัวบูทตัวสั้นอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูทีเด็ดกันของรุ่นนี้ นะครับ ไอ้รุ่นนี้นะครับมัน เขาเรียกว่ารุ่นปราบเซียนเลยถ้ารื้อมาใส่ผิดเนี่ย รถจะเข้าเกียร์แล้วรถรถวิ่งไม่ไปถ้าประกอบผิดนะใส่เกียร์หนึ่งแก๊กบิดไปเถอะรถไม่ไปครับบางคันก็ไม่มีคลัตช์นะครับอ่าเราจะค่อยๆรื้อออกมานะครับตรงนี้ เวลารื้อนะครับจับด้านในนะครับด้านในมันมีสองชั้นนะครับ นี่ครับต้องค่อยๆนะครับ อ่า มีไขควงตัวเล็กไหมตัวแบน เขี่ยออกมานะครับ ตรงนี้จะรื้อยากจริงๆเพื่อนๆ ผมนั้นสัมผัสมาแล้วนะครับแล้วก็เคยประกอบผิด นะครับลูกปืนรันเวย์ครับแตกหมดเลยวิ่งรอบเดียวนะครับ นี่ครับ ยังเอาออกไม่ได้นะครับตอนนี้ทันฝั่งนี้เลย
เนี่ยเหรอ
นี่ครับอ่าต้องใช้ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ ค่อยๆดันขึ้นมานะครับ อ่าดันขึ้นมาครับ ไม่ขึ้นด้วยครับเพื่อนๆ นี่ครับ บอกแล้วว่ามันออกยากจริงๆนะครับ เอาถ้วยออกไม่ได้ด้วยนะครับ จำแหวนตัวนี้มานะบูทนะอ่า ให้จำไว้ก่อนครับเดี๋ยวลืมครับเวลาประกอบ อ่าเอาไม่ออกครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะดึงถ้วยออกนะช่วยกันดูนะเพื่อนเอาไขควงออก อ่ะเดี๋ยวเราจะดึงถ้วยออกนะครับ จำไว้เลยนะ รุ่นนี้โคตรยากเลย นี่ครับเอาถ้วยออกนะครับนี่ อย่าพึ่ง
มี
นี่นะครับถ้วยครับมีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วมีสปริงหล่นไปไหม มี
มีพี่
มีสปริงไหมนี่ครับ
มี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 
อ่าสปริงตัวนี้หล่นไปแล้วนะครับนี่ครับ นี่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 ที่บอกว่าโอ้โหมัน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 มีอะไรเต็มไปหมดโอ้โหมีสปริงสองตัวครับทุกคนนะครับนี่ครับ สปริงสองตัวนะครับเดี๋ยวที่มันเอาออกไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะติดบูทตัวนี้อยู่ นะครับอ่าบูทนี่นะบูท แหวนจำไว้นะ นี่ครับบูท แหวนช่วยผมจำด้วยครับเพื่อนๆใครที่ดูเมนไว้ถ้าผมประกอบไม่ถูกเดี๋ยวผมทักไปทีละคนนะครับ นี่ครับนี่อะไรเนี่ย
ปติก
โอ้โห มีลูกปืนมีพลาสติกอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย นะครับ แล้วก็ อีกตัวอะไรเนี่ย โอ้โหบูทนะครับ บูทนี่ ปุ๊บแบบนี้ นะครับแล้วก็สปริงสองตัว แล้วก็คลัตช์สามก้อนอ้าวเอาละครับนี่ ที่งงงตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือกองนมคนะครับ กองแหละ
ต้องน้ำมันเครื่อง
กองน้ำมันเครื่องนะครับใช้ศัพท์ภาษาย่อจนชินแล้ว ดูนะกองน้ำมันเครื่องทุกคนตรงนี้มีเว้านะ เดี๋ยวยกขึ้นมาดูนะมันจะมีรูอยู่ที่ข้อเหวี่ยงนะครับ ใส่กับข้างงานเข้านะครับใส่กับข้างงานเข้าพังเลยนะครับ เนื่องจากน้ำมันเครื่องไม่ไปเลี้ยงก้านกันนะครับ ผมก็เคยพลาดนะครับทุกคนเคยผิดพลาดกันได้นะครับ อันนี้คือกองน้ำมันเครื่องของมันนะครับ นี่ยกขึ้นมานะครับดูตรงเว้านะ ปุ๊บนี่จะมีรูอยู่เห็นไหม นี่อย่าใส่ผิดนะครับนี่ครับอ่าใส่ผิดนี่ยุ่งนะครับ น้ำมันเครื่องไม่เข้านะครับ พังตัวใครตัวมันแล้วครับ ก็ต่อไปก็เป็นระบบเกียร์นะครับนี่ระบบเกียร์ก็ โอ้โห <laughs> ผมนี่ยังงงเลย นะครับ อ้าว นี่ครับเอาเอาครีมมาตัวสีแดงครับเอากิ๊บล็อกออกก่อน ผ่าแล้วต้องรีบทำอะไรประกอบเลยนะครับอย่าข้ามวันไม่ได้นะครับข้ามวันไปเที่ยวสงกรานต์มาลืมนะครับกลับมาลืมประกอบไม่ถูกรถลูกค้าวิ่งไม่ได้งานงอกอีกนะครับ นี่ครับ เอาออกยากซะด้วยครับ <laughs> เอาละครับ ปิ๊กปิ๊กปิ๊กอยู่แล้วครับทีนี้ นะครับเอาออกยากมากครับ นี่ครับต้องใช้วิธีนี้แล้วนะครับถ่างอย่างเดียวพอกดไว้ กดไว้กดกับเกียร์ไว้อ่าออกแล้วครับ เอานะครับเราจะเอานี่ออกก่อนนะครับ คันเกียร์นะครับเอาออกได้ไหมเนี่ยลองงัดคันเกียร์สิ ค้อนถอนมันถอนตะปูเลย นี่นะครับเราจะงัดคันเกียร์งัดคันเกียร์ครับ เช็ดเช็ดเช็ดก่อนนะครับขี้ดินครับ อ่ะเอาคันเกียร์ตรงนี้ออก ออกไหม
ฮะมันมันมันไม่เหมือนเวฟ
มันติดอะไรอ่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราถอนหลักนี้ออกก่อนก็ได้นะครับ รู้สึกว่าหลักจะถอนได้นะครับ อ่าแล้วมันติดอะไรครับเนี่ยอ่าพอพลิกกลับด้านครับ ไปถอดฝั่งจานไฟก่อนครับ <laughs> รุ่นนี้ถอดยากนะครับถ้าเวฟดึงออกได้เลยใช่ไหมนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหพอคว่ำมีอะไรออกมาด้วยครับเนี่ย
เวฟวิ่งเหรอ
ยัดอะไรไว้เนี่ย <laughs> ยัดอะไรเหล็กไว้อะไรไว้เนี่ยนะครับไอ้ทางนี้ไอ้ทางด้านนี้อยู่ด้านในนะครับโอ้โห มันโคตรจะอัจฉริยะเลยครับโคตรจะเยอะเลยอ้าวแล้วฝั่งนี้อะไรครับเนี่ย
นี่ไง
อ๋อมีไอ้นี่ด้วยครับง่าเป็นก้ามปูเตะเกียร์นะครับนี่ครับนี่นี่นี่เจอแล้วที่เอาคันเกียร์ไม่ออกนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาจานไฟออกก่อนครับตอนนี้เอาล้อแม่เหล็กจานไฟออกก่อน มันเกะกะเหลือเกินนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย ถ่ายซูมให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับเวลารื้อครับ ไม่ได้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 เอาเบอร์สิบเจ็ดมาครับ
พี่บอกสิบเก้าไหม
เอาสิบเจ็ดครับยิงแล้วลูดแบบนี้ครับไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยครับหวานไปแล้วครับ ใช้สิบเจ็ดครับ เอาค้อนใส่เข้าไปครับนี่ต้องใส่ด้วยค้อนครับพวกน็อตหัวเยินนะครับจำไว้นะครับ ตีลูกบล็อกแตกแอนตาซินไม่แจกนะครับค่อยๆหน่อยนะครับ เอาให้สุดเลยนะครับ อ่าพวกน็อตหัวรูดนะครับต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับอ่ะจัดเลย เอาล้อแม่เหล็กจานไฟออกนะครับดูแบบใกล้ชิดเลยครับ อ้าวพอ ทีนี้นะครับ
แล้วผมเอาออกไงอะ
เอาเอาน็อตใส่เข้าไปเอาน็อตใส่เข้าไปใหม่ เอาน็อตใส่เข้าไปใหม่นะครับ ก็จะเอาล้อแม่เหล็กจานไฟออกนะครับ ก็อันนี้นะครับ วิธีดูดล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่างสูตรหรือช่างที่ ทำถูกต้องนะครับ ตามประเพณีนะครับจะต้องเอาน็อตใส่นะครับสามตัวแล้วก็ดูดนะครับสามขาดูดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นวิธีช่างต้อมดูนะครับดูไว้นะครับแต่อย่าไปทำตามนะครับ ให้ดูอย่างเดียวพอนะครับอย่าทำตามนะครับไม่งั้นตีแตกแอนตาซินไม่แจกนะครับ อ่ะงัดไว้ตึงๆลูก ตึงๆนะ เอาละครับ อ่ะ ยังไงครับยิงน็อตออกมาดูกันนะครับ แซบแซบบอนะครับ เอาละครับ โอ้โหนะครับ เกลียวน็อตเกลียวน็อตตัวเมียนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเกลียวลูดไปเลยนะครับเคาะไปสามทีครับอ่ะล้อแม่เหล็กออกก่อนนะครับนี่ครับ ออกอย่างง่ายนะครับ เกลียวตรงนี้ไม่เสียนะเสียแค่ตัวเมีย นะครับเพราะว่านี่ครับ ตัวเมียมันมีรอยตีมาแล้วผมก็เลยตีให้ต่อเลยนะครับจะได้เปลี่ยนน็อตใหม่ไปนะครับนี่ครับ เกลียวตัวเมียไม่มีเลยนะครับมีแต่เกลียวข้อเหวี่ยงจานไฟนะครับนี่ครับยังดีอยู่ นะครับยังใช้ได้นะครับไม่ต้องเอาไปล้างเกลียวไม่ต้องตามเกลียวเลย นะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับเอาแหวนตัวนี้ออกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ออกอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ยยังไม่หมดอีกนะครับตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ อ่าวางไว้อย่างนี้นะครับพอออกแล้วนะครับการหลงการลืมนะครับ ยังไม่แก่ก็หลงได้ลืมได้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันมีหลายชิ้นส่วนเหลือเกินนะครับอ้าวนี่อีกหนึ่งตัวนะครับโอ้ยเยอะไปไหนเนี่ย อ่ะต่อไปครีมดำมานะครับนี่ครับติดไอ้หมุดตัวนี้ครับที่เอาออกไม่ได้นะครับ ครีมดำยาวมา คีบเลย นะครับคีบหมุดออกนี่แหละครับตัวที่ว่าติดแกนเกลียวออกไม่ได้สักทีนั่น ตัวนี้แหละนะครับ สำคัญเลยนะครับถ้าหายก็นะครับข้อต่อโซ่รถ สี่สองแปดใส่ได้นะครับตัวนี้ นี่ก็จะมีแหวนอยู่อีกนะครับเนี่ยมันยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นไหมแหวนอีกบานเลย นะครับอ่ะเราแหวนออกก่อน นะครับโอ้โห
เอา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 
แหวนตัวที่หนึ่งนะครับมันจะเยอะไปไหนเนี่ย อ้าว นี่ครับแกนเกียร์ออกได้แล้วหลุดแล้วนะครับ
เหมือนจะเป็น
ลูกปืนนะครับ แล้วก็อะไรหล่นอ่ะ
เอออันเนี้ย
อ่าแล้วก็ นี่ แหวนตัวที่สองนี่นะครับประกบลูกปืนโหเยอะจริงๆอ่ะทีนี้กลับข้างได้ นะครับมาฝั่งขวา นะครับ อ่ะตั้งฝั่งขวาขึ้นนะครับ อ่าทีนี้นะครับเอาแกนเกียร์ออกได้แล้วนะครับปึ้งนี่ครับ ต่อไปนี่อีกนะครับหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมขันออก นะครับไม่งั้นเอาเกียร์ออกไม่ได้นะครับหกเหลี่ยมมานะครับ เสียงหล่นไปดังป้งลังเลยผมก็ตกใจว่าอะไรหล่นนะครับ นี่ครับเกียร์ก็ต้องขันให้ได้รอบมัน มันจะติดเสียงดังกึกดูนะกึกอ่านี่ครับทีนี้ต้องขันได้ นะครับ อ้าวจัดเลยนะครับเอาตัวทีทดเข้าไปนะครับมือจะได้ไม่แหกนะครับ แก๊ก อ้าวลูดครับงานงอกแล้วนะครับนี่ครับลูดไปแล้ว นะครับตัวนี้มันชอบลูดบ่อยๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรมันแน่นมากเพราะว่าของเดิมนะครับมันใส่กันคายมานะครับเดี๋ยวเราต้องนะครับใช้วิธีเทคนิคพิเศษนะครับเอาออกก่อนนะครับ